วันนี้พามาดูการฝังสีปากอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิค 3D หรือ 3D Lips นะคะ เทคนิคนี้บอกเลยว่าหลงรักมากๆนะคะ ข้อดีของเทคนิคนี้ไม่ทำให้ปากบวม ไม่ทำให้ริมฝีปากบอบช้ำเลยนะคะ เรามาดูเคสนี้ก่อนทำนะคะ ปากคล้ำแบบทูโทนค่ะ หลังฝังสีปากเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นได้เลยว่าริมฝีปากไม่มีการบวม ไม่มีการช้ำเลย วันรุ่งขึ้นวันที่2นะคะ สีปากก็อาจจะดูเข้มขึ้นสดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้พยายามหมั่นทาวิตามินที่ทางร้านให้ไปเพื่อบำรุงริมฝีปากเราให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ พอวันที่3ไวมากๆนะคะ ปากลอกหมดแล้ว แถมเห็นสีเลย เห็นไหมคะ สีปากสวยเลยค่ะ ผ่านไปวันที่7นะคะ เห็นไหมคะว่าสีปากสวย แต่อาจจะมีที่สีอาจจะยังไม่สม่ำเสมอมากนะคะ ให้เราพยายามหมั่นทาวิตามินบำรุงให้ปากเราชุ่มชื่นอยู่เสมอ ผ่านไป1เดือนสีปากเริ่มขึ้นสม่ำเสมอ เห็นไหมคะ สวยเป็นธรรมชาติมากๆเลย ความคล้ำหายไป สีที่ได้ก็ดูเหมือนสีปากเราเลยนะคะ เป็นเทคนิคที่สุดยอดมากๆ คือลอกแล้วเห็นสีเลย ไม่ต้องรอสีดันขึ้นนะคะ แนะนำจ้า